สวัสดีนะครับทุกคน ผมมีเกมใหม่ที่เพิ่งโหลดมา นี่เกมนี้นะ ผมลองเล่นนะว่ามันเป็นยังไง ผมไม่ให้เลือดดาบด้วยเหรอ ผมถ้าเป็นผม ผมเอาอะไรดี ผมเอา นี่แล้วกัน แล้วนี่อะใครอะ เอา นี่ เหมือนกันแล้วกัน ลองดูมาทะกัน นี่ทุกคนผมมันต้องเล่นกับ บอทนี้ให้ชนะให้ได้ ถ้าผมไม่ชนะผมไม่ยอมหรอก โอ้มันกระโดดได้ด้วยทุกคน จ้า นี่มันแมปอะไรอะทุกคน นี่แมปอะไรกันนะ นี่มันแมปอะไร กันเนี่ยทุกคน มันแมปอะไรอะไร ถือว่าเป็นแมปที่โคตรยาก นะครับทุกคน บินขึ้นไปเรื่อยๆเลย มันจะหยุดยังไงอะ บินอีกแล้วทุกคน สู้กันกลางอากาศเลยเหรอ ไม่ไหวนะครับทุกคน ไม่ไหว ไม่ไหวนะเนี่ยทุกคน มันไม่ไหวเลยนะ แล้วนี่อะไร อยู่ก็ เบือนมา ทุกคน ผมมันฆ่ามันให้ได้ ถ้าฆ่าไม่ได้ไม่ยอมครับทุกคน ไม่จบคลิปเร็วๆนี้แน่ ถ้าฆ่าไม่ได้ มันต้องตกน้ำตายอะสิใช่ไหมทุกคน ใช่ แล้วมาตรงนี้ ตรงนี้อะไร ตรงนี้มัน คนมันอะไรอะ ผมจะตกน้ำเอา ให้มันมาดิ มาเลย มันตีผมว่าทุกคน ตกน้ำเลย ทุกคนมันไม่ตก นี่มันบอทที่โคตรเก่งเลยนี่ทุกคนทำไมเก่งแบบนี้ผมใกล้ตายเลย ทำไมผมตายเร็วเลยทุกคน เฮ้ยมันก็ใกล้ตายแล้วทุกคนตายแล้วบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายจบคลิปเลยนะ